ครับพี่ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอ test เครื่องให้ดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวให้ช่างเขาอธิบายนะครับ ว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ ตอนเนี้ยใส่เสานะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อ test ว่าเวลารับสัญญาณแบบจริงๆอ่ะแบบไม่ได้ใส่เครื่องมือวัดเนี่ยมันเสถียรหรือยังนะครับ เพราะว่าขั้นตอนเยอะนะทำเยอะนะครับนะถ้าเราเบา squelch แล้วมันซ่าเนี่ยก็ให้ปรับขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ ให้พอมันเงียบ นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ test เสียงก่อน นะครับ ปึ๊บเนี่ย test ให้ดูนะครับหลังปล่อย key เป็นยังไง ประมาณนี้นะ เลย ช่างบอยปรับให้หน่อย test volume นะครับ1 2 3 4 5โอเค volume ก็ลื่นๆปกติดีไม่มีสะดุดนะครับ ทดสอบ โอเคไมค์ก็ดังปกตินะครับปึ๊บก็ออกประมาณ57วัตต์นะครับ ความถี่ออกตรงนะลองนะครับ ปึ๊บพักรับนะครับ นี่เข้าแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมให้ช่างเขาอธิบายหน่อยนะครับ ว่าทำอะไรไปบ้างนะ
ครับตัวนี้ก็ซ่อมปุ่มคำสั่งนะครับ เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ปุ่ม low นะครับ ตอนแรกบอกว่าปุ่มนี้เสีย ปุ่มนี้ไม่เสียนะครับ มันต้องเข้าฟังก์ชัน duplex ก่อนมันถึงจะใช้ได้ ผมก็ลืมไป ไม่มีลายตรงซ่อมสองปุ่ม ก็ไปไล่วงจรตรงหัวครับ มีอุปกรณ์หายไปนะครับ ไปเจออยู่ แล้วส่วนการ calibrate อันเนี้ย ก็ค่อนข้างซับซ้อนยากหน่อยนะครับ มันค่าที่มันพอดีอ่ะมันนิดเดียวเอง ถ้าเลยหรือว่าขาดไปนิดหน่อยอ่ะก็จะมั่วไปเลยนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่เป็นนานอยู่ <laughs> ชั่วโมง2 ชั่วโมงเหมือนกันนะ
ก็มี calibrate ในเรื่องของทั้งภาครับทั้งเรื่อง
ประมาณนี้
squelch อะไรที่มันทำงานร่วมๆกันนะ
มีความไวภาครับ มีปรับ squelch แล้วก็ปรับ S meter สามอย่างก็
สามอย่างเพื่อให้มันออกมาเสถียรแบบที่เห็น
ใช่ แต่ละอย่างก็
ที่ตอน
ยากยากทั้งสามอย่างนั่นแหละครับ ก็ประมาณนั้น
โอเค ก็สรุปได้ว่ามีทำเรื่องปุ่มคำสั่งเพื่อให้เข้าโหมด calibrate ได้ก่อน แล้วก็พอ
ใช่
calibrate ได้ปุ๊บเราแก้อาการที่ว่า S ลอยง่ายๆได้เนาะครับ
ก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือพักทรง
ตัวพักทรงเป็นไงครับ
ตัวเนี้ย เร่งไว้สุดเลย นะครับ ก็คือมันเกินไป คือมันไม่ขึ้นแล้วอ่ะ ก็เร่งสุดก็ไม่มีประโยชน์ ผมก็เลยปรับลงมา ลงมาตั้งเยอะมันก็ยังอยู่เท่าเดิมวัตต์อ่ะ จนปรับลงมาจนถึงพอดีปุ๊บอ่ะโอเค วัตต์เริ่มกระดิกลงนิดนึง ผมก็เอาล็อกไว้ที่ มันพอดีที่ว่ามันไม่ขึ้นแล้วที่มันตึงแล้วอ่ะ
อ๋อ ก็คือกระแสมันใช้เยอะกว่า แต่วัตต์เท่ากันถูกไหมในการปรับแบบเนี้ย
ใช่ ไม่มีวัตต์เวิร์ดไม่ขึ้นแล้วก็มีเร่งอย่างเดียวอ่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราปรับลงเนี่ยก็เท่ากับวัตต์เท่าเดิม แต่ใช้กระแสน้อยลง
ใช่ ใช่ถนอมกว่าไม่งั้นโอ้โหมันอะไรจะพังก็พังเร็วกว่าเดิมอ่ะง่ายๆถ้าใช้แบบนี้ไปอ่ะคือ มิดด้ามอ่ะไม่ไหว
โอเคครับพี่ตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณพี่บอยครับ
<laughs> ครับผม